งามดีอยู่จ้า หัวงามดีอยู่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นลงไปข้างล่างมันอยากเป็นหินแน่จ้ะ
แบบงามเลยจ้ะ ถึงเพิ่นสิหัวงอด รอบนี้ก็ได้สุดจ้ะพี่น้อง
ได้หัวมันขึ้นมาแล้วจ้า อุ้ย หัวใหญ่ๆ สั้นๆ จ้าพี่น้อง งามดีอยู่จ้ะ ค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออนจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 7 กันยายน 2566 จ้า มื้อนี้สาวออนก็ได้มาเลาะหาขุดมันจ้า หลังจากที่มื้อวานบ่ได้มาจ้า มื้อวานอยู่บ้านจ้า ฝนตกริน มื้อนี้สาวออนก็ได้มาเลาะหาขุดมันคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็มาทางภูบ้านหนองมิก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็ไปลุ้นไปชมนำสาวออนเบิ่งนะจ้า ว่าสิได้สิหมานบ่จ้า ก็มาลุ้นเครือแรกแหกหมานจ้า นี่จ้ะเครือมัน เครือใหญ่ๆ เลยจ้ะ ก็มารอลุ้นหัวมันจ้า หัวแรกแหกหมานในมื้อนี้จ้า หัวงามอยู่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาขุดอยู่ทางภูบ้านหนองมิก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าจ้า บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้าพี่น้อง ก็มาลุ้นนำสาวออนจ้า ว่าสิได้สิหมานหัวน้อยหัวใหญ่ส่ำใดจ้า นี่ก็เป็นหัวแรกแหกหมานในมื้อนี้จ้า ก็งามอยู่ดีอยู่จ้า หัวเก่าเพิ่นจ้ะ ขึ้นแล้วจ้า รอลุ้นหัวใหม่จ้า ดินก็ขุดง่ายๆ จ้ะ หัวใหม่จ้ะ งามดีอยู่จ้า ฝนตกแล้วจ้าพี่น้อง คือสิตกห้ำแต่เช้าแท้น้อมื้อนี้ ฝนก็หย่อยมาเลยจ้า ตกห่ำแต่เช้าเลยบ่มื้อนี้ ตอนนี้กำลัง 4 โมงจ้ะ มื้อนี้มาฮอดป่า 4 โมงเช้าจ้าพี่น้อง กว่าสิแล้วเวียก กว่าสิได้ออกจากเฮือน เห็นหัวมันแล้วจ้ะ หัวงามดีอยู่จ้ะ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิใหญ่กับเพิ่นสิยาวบ่จ้ะ ดินก็ขุดง่ายๆ จ้ะ ลุ้น มาลุ้นพี่น้อง มาลุ้น ได้หัวมันขึ้นมาเลยจ้า อุ้ย หัวใหญ่ๆ สั้นๆ จ้าพี่น้อง งามดีอยู่จ้ะ เอาขึ้นก่อนจ้า หัวเก่าเพิ่นได้สุด หัวใหม่นี่ต้องได้สุดพี่น้อง ถ้าคือแต่เก่าว่าเด้อจ้ะ ออกทางใดนอบาดนี้ คาฮากไม้จ้ะพี่น้อง ดึงหัวมันออกก็บ่ได้ หัวเพิ่นงามอยู่จ้ะ โอ้ <laughs> งามงามจ้ะพี่น้อง เป็นขี้ตมจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ได้งามอยู่จ้ะ ได้สุดเลยจ้ะ หัวใหญ่จ้ะ มาลุ้นกันจ้ะพี่น้อง สองเครือเด้อจ้ะอยู่นี่
นี่เครือหนึ่ง นี่เครือหนึ่ง
นี่เครือหนึ่งจ้ะ แต่ว่าใบมันอยู่สูงสูงจ้ะ บ่สามารถสิถ่ายให้เบิ่งได้จ้ะ ก็มาลุ้นหัวมันจ้า ตอนนี้ก็แดดออกแล้วจ้ะพี่น้อง หว่าง 4 โมง 5 โมงก็ฝนหย้อยเม็ด ก็มาลุ้นมาชมกันเบิ่งจ้ะ หักจ้อย
ขาด ทั้งสองหัวพร้อมกัน
ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ส่วนหนึ่ง <laughs> ฮากไม้ก็หลายหลายจ้ะ
ฮากไม้มัดเพิ่น
ก็ไปรอลุ้นอีกจ้ะ
โอ้ย
เหลือยาวอยู่จ้ะ
เสียดายมากๆ เลย
ไปรอลุ้นกันอีก ฮากไม้ฮัดไว้ ว่าแต่ดึงปุ๊บก็หักปั๊บเลยจ้ะ
ยังอยู่ส่วนข้างล่าง มาลุ้นกันเบิ่งจ้ะ สิได้สุดบ่
บ่ขึ้น
ยังบ่ทันขึ้นจ้ะพี่น้อง รอลุ้นกันอีกจ้า
ลุ้นกันอีก
มาลุ้นท่อนล่างจ้ะพี่น้อง
อู้ ฮากไม้มัดเพิ่นคักเอาเรื่อง
สุดบ่
เอ้ย บ่สุดอีหลี
โอ้ย
คาฮากไม้อีหลี
เนาะ หัวงามอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าฮากไม้หลายหลายจ้ะ แต่ว่าได้ยาวจ้ะ
บ่ขึ้นเลย
ยังอีกอยู่หัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง รอลุ้นอีก
บ่ยอมขึ้น
หัวหนึ่งจ้ะ ความเลิกพี่น้อง เกือบสุดด้ามเสียมจ้ะ ยังอีกอยู่หัวหนึ่งจ้ะ มารอลุ้นตอนดึงหัวมันขึ้นจ้ะ ลุ้นกันจ้าพี่น้อง ย่านแต่หักแล้วพี่น้อง ฮากไม้หลายแฮง
หลายแฮงกับลูกนะ โอ้ย หักอีหลี หักอีหลีพี่น้อง
หัก หักพี่น้อง หักอีกแล้ว แต่ว่าก็ได้หัวยาวดีอยู่จ้ะ หัวงามงามจ้ะพี่น้อง ขาวจั๊วเลยจ้ะ
คันเป็นลักษณะนี้ดึงก็บ่ขึ้น
ไปลุ้นเครือต่อไปกันจ้า ของหัวมันจ้ะพี่น้อง ที่เพิ่นหักจ้ะ ของเอาอีกจ้ะพี่น้อง
<laughs>
ป๊าด ปานนั้นยังได้หักอีกอยู่จ้ะ
มันงอออกเหลือบ่หลายดอก
แต่ว่าก็ได้งามจ้ะ ได้ยาวเติบอยู่จ้ะพี่น้อง หัวใหญ่ดีขนาดจ้ะ นี่ก็มีสองเครือจ้ะ ข้างๆ กันจ้ะ
อ้าว อ้าว หนึ่ง สอง สาม
มาลุ้นอีกจ้า หัวนี้ อ้าว หัก หักอยู่ไสน้อบาดนี้ <laughs> มาลุ้นเบิ่งอีกจ้า
อีหยังว่าจังซี่วะ
โอ้ย แสดงว่ามันอันนั้นพี่น้อง
เออ อันนั้นฮากไม้
มันฮากไม้จ้ะ ฮากไม้ ก็เลยหัก เพราะว่าตอนขุดลงไปสะออนสับฮากไม้จ้ะ หักซื่อฮากไม้พอดีเลยจ้ะ
เอ้ย
อ้าว ได้สุดอยู่จ้า ขึ้นมาแล้วจ้ะ หัวนี้ ปาด
ดินเหนียว
หัวงามขนาดจ้า อุ้ย หัวใหญ่ขนาดจ้าพี่น้อง
ปาด หัวงามคัก
ได้สามท่อนจ้าพี่น้อง
<laughs> มันงอ
มันงอ มันก็ดึงขึ้นยากจ้ะ
มันบ่ อันนี้ก็สิไฟอยู่
รอลุ้นเอาอีกจ้ะ อีกหัวหนึ่ง
อุ้ย ฮากไม้มัดเพิ่นจำเพาะ
จำเพาะดึงแล้วมันหักเนาะ มาลุ้นอีกจ้า ยังอยู่หัวหนึ่งจ้าพี่น้อง
ฮากไม้มัดเพิ่น
อ้าว ได้สุดอยู่จ้า ได้สุดเบิดเลยจ้า แต่ว่าเพิ่นก็หักจ้าพี่น้อง
ฮากไม้หัก เพิ่นคาฮากไม้
เพราะว่าฮากไม้รัดเพิ่นดึงบ่ขึ้นจ้ะ อ้าว ผลลัพธ์ของ สองเครือนี่จ้ะ ก็หมานอยู่จ้า นี่ หัวใหญ่ๆ เลยจ้ะ นี่มีอยู่สองเครือจ้า อ้าว ได้สุดอยู่จ้าพี่น้อง หัวงามดีอยู่จ้า สมเครือเพิ่นอยู่จ้าพี่น้อง
นี่ไง ทางล่างเพิ่น
คาหินเนาะ รอลุ้นอีกหัวหนึ่งจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่มีอยู่สองเครือจ้ะ
โอ้ย หักอีกแล้วพี่น้อง
มันหัว มันหัวบ่ซื่อพี่น้อง มันก็เลยดึงขึ้น มันก็หัก
ฮากไม้มัด
มันหัวงอจ้ะ
คาฮากไม้นำ
แต่ว่าก็ได้หัวงามดีอยู่จ้า มาลุ้นกันจ้า เครือใหญ่อยู่จ้ะ แต่ว่าสิสมเครือบ่ ปาด แบบงามเลยจ้ะ ถึงเพิ่นสิหัวงอ รอบนี้ก็ได้สุดจ้ะพี่น้อง
ไม่เกินความพยายามเรา
<laughs> นอนลงโชว์เลยจ้า โชว์ความยาวแล้วก็โชว์ความใหญ่ แขนหนึ่งพุ้นเด้อพี่น้อง งามขนาดจ้ะ ลักษณะของใบมันจ้ะ ใบมัน เครือมันใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง นี่ดอกเพิ่นจ้ะ ดอกมันจ้ะ เครือนี้นี่สิเป็นดอกจ้ะพี่น้อง เครือใหญ่ขนาดจ้ะ แต่ว่าขุดบ่ได้จ้ะเครือนี้ เพราะว่าหม่องเพิ่นลง เพิ่นลงในหินพอดีจ้ะพี่น้อง บ่สามารถสิขุดได้จ้ะ ก็เลยถ่ายตั้งแต่เครือมัน ดอกมัน แล้วก็ใบมันให้เบิ่งจ้ะ ฝนก็ย้อยมาอีกแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็บ่าย 3 แล้วจ้า บ่าย 3 โมงแลงแล้วจ้ะ ฝนก็เริ่มลงเม็ดมาอีกแล้วจ้ะ ป๊าด สะออนสับจ้ะพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งจ้ะ หัวเพิ่นสิใหญ่สมเครือบ่จ้ะ ฮอดหินแล้วจ้ะ สะออนก็สิหักเอาเลยจ้ะ เพิ่นคาหินจ้ะ หัวงามดีอยู่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นลงไปข้างล่างมันอยากเป็นหินแน่จ้ะ เสียมบ่สามารถสิขุดลงต่อไปได้จ้ะ แต่ว่าก็หัวใหญ่จ้ะ หัวงามดีจ้ะ หัวงามดีอยู่จ้า ตอนนี้ก็ฝนตกฟ้าฮ้องมาแล้วจ้า สาวออนก็สิได้เดินทางกลับบ้านจ้า ผลงานของสาวออนในมื้อนี้จ้า ก็หมานอยู่จ้า มื้อนี้หมานเต็มกะต่าใหญ่เด้อจ้า มีทั้งหัวน้อย มีทั้งหัวใหญ่จ้า มื้อนี้ งามๆ เลยจ้า ฝนก็ตก ฟ้าก็ฮ้องมาแล้วจ้าพี่น้อง สาวออนก็สิได้เดินทางกลับบ้านจ้า เอาละจ้า ชื่นชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของสาวออนเด้อจ้า สาวออนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้สาวออนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ